ข่าวดี 5 พฤษภาคมนี้มีลุ้นเคาะมาตรการเยียวยาไม่ว่าจะเป็นมาตรการเราชนะเฟส 2 หรือคนละครึ่งเฟส 3 หรือจะมีการเยียวยาออกมามาตรการใหม่ๆเป็นเงินสดหรือไม่มาฟังคลิปนี้กันเลยนะคะ สวัสดีค่ะพบกับแม่บุ๋มมาแชร์กันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปข่าวนี้นะคะด่วน 5 พฤษภาคมนี้มีลุ้นเคาะมาตรการเยียวยาเราชนะเฟส 2 หรือคนละครึ่งเฟส 3 หรือมาตรการอื่นๆออกมาหรืออีกหรือไม่เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันนะคะแต่ก่อนรับชมก็อยากขอกำลังใจด้วยการกดไลค์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนข่าวสารและถ้าเกิดว่าใครคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ช่วยกดแชร์ออกไปให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปข่าวนี้นะคะก็เป็นการรอคอยที่ยืดเยื้อกันมานานแล้วนะคะสำหรับการเยียวยาในรอบที่ 3 นี้นะคะประชาชน กลุ่มต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มประกันสังคมนะคะกลุ่มผู้ที่ขาดรายได้กลุ่มพ่อค้าแม่ค้าและกลุ่มอาชีพอิสระนะคะก็ต่างตกงานกันเป็นแถวนะคะทำมาหากินกันไม่ได้เลยทีเดียวนะคะเพราะว่าตอนนี้นะคะโควิด -19 ระบาดรอบใหม่แล้วนะคะรอบที่ 3ก็วิงวอนให้รัฐบาลนะคะช่วยเงินเยียวยาเร็วๆหน่อยนะคะเพราะว่าในตอนนี้เนี่ย โควิดระบาดหนักมากนะคะทีนี้นะคะเมื่อวานวันที่ 3 พฤษภาคม 64 ท่านนายกของเรานะคะหรือลุงตู่ของเราเนี่ยได้เชิญคณะที่ปรึกษาด้านเศรษฐกิจหรือทีมเศรษฐกิจนะคะได้มาหารือเรื่องมาตรการดูแลเยียวยาและฟื้นฟูเศรษฐกิจจากผลกระทบของโควิด -19 รอบล่าสุดนี้นะคะโดยให้พิจารณามาตรการที่สามารถทำได้เลยทันทีแต่ว่าจะต้องรอบคอบและหากพร้อมก็ให้เสนอเข้าครม.ในสัปดาห์นี้ก็คือวันพรุ่งนี้นะคะวันที่ 5 พฤษภาคม 64 นี้เตรียมลุ้นกันเลยนะคะบ่าย 2 โมงนะคะเขาจะมีการแถลงออกมานะคะว่าเสนอเรื่องใดเข้าที่ประชุมบ้างนะคะเราก็มารอลุ้นนะคะไว้ว่าจะเป็นเราชนะ 7,000 บาทนะคะซึ่งรอบที่แล้วก็ได้รับกันคนละ 7,000 บาทใช้จ่ายกว่า 200,000 ล้านบาทกันเลยทีเดียวนะคะและจับตาดูคนละครึ่งเฟส 3 นะคะว่าจะมีมาตรการอย่างไรนะคะจะออกมาตรการเฟส 3 ออกมาหรือไม่นะคะจะแจก 3,500 บาทเท่าไหร่นะคะแต่ที่แน่ๆก็คือ 3,500 บาท 2 เดือนมันจะเพียงพอไหมนะคะหรือว่าจะมีมาตรการอื่นๆออกมาให้เราใช้จ่ายเป็นเงินสดและรวมถึงมาตรการพักชำระหนี้ต่างๆของสินเชื่อธนาคารต่างๆนะคะ และ ในส่วนของธนาคารต่างๆจะออกมาปล่อยสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำให้กับประชาชนเหมือนในรอบที่แล้วที่เราได้คนละ 10,000 คนละ 30,000 จากธนาคารออมสินและธกส.หรือไม่จับตาดูนะคะวันที่ 5 พฤษภาคมนี้นะคะหรือวันพรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอีกทีนะคะประมาณบ่าย 2นะคะสำหรับคลิปข่าวนี้ก็ ขอบคุณข้อมูลจากไทยคู่ฟ้านะคะเป็นเพจของรัฐบาลนะคะถ้าเกิดว่าพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะคะอยากทราบข้อมูลนะคะเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวต่างๆของทางภาครัฐนะคะ ของทางภาครัฐนะคะที่จะออกมาตรการมาเยียวยาประชาชนหรือว่าสื่อประชาสัมพันธ์ต่างๆก็สามารถไปกด ไลค์นะคะกดถูกใจได้เลยนะคะที่เพจไทยคู่ฟ้าของรัฐบาลโดยตรงเลยนะคะซึ่งข้อมูลต่างๆแม่บุ๋มก็หามาจากเพจนี้นะคะแล้วก็เพจกระทรวงการคลังนะคะเขาจะประกาศออกมาเป็นระยะระยะนะคะว่าจะมีการประกาศมาตรการเยียวยาช่วยเหลือประชาชนอย่างไรนะคะสำหรับคลิปข่าวนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะสวัสดีค่ะ